สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube เอฟ ซี ทุกคนเลย วันนี้จะเสนอเมนู ผัดผักกูด ใส่ไข่ครับผม ครัวป้ารัฐนะครับ ครัวอีเป้นะครับทุกคน ตอนนี้กำลังเอาเอาผักกูดใส่กระทะน้ำมันกำลังเดือดพลุดพล่านพลุดพล่านพลุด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  ร้อยลาร้อยลาร้อยอย่างแรง วันนี้ป้ารัฐบอกว่าแม่เห็นหน้าเห็นแต่มือก็พอ ป้ารัฐบอกว่าขี้เกียจขี้เกียจสวยแล้ว สวยทุกวัน อันดับแรกเข้ามาแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องตาปู Channel ช่องป้ารัฐ Channel ด้วยนะครับใครไม่กดขอให้ขี้แตกชุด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  เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กันนะ กดไลค์กดกดไลค์กดกดไลค์กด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  อย่ากดลงอย่ากดลงล่างกดขึ้นบนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไอ้หมดเลย กดได้ก็กดเข้าใจไหม ไม่กดหน้าก็ให้ขี้แตกจุดๆเลย ปัดปักกูดปลารัดคนช่วยตำนะปลาปลาปลารัดบา ไม่ต้องอีนาใช่ว่าตำวันกี่คลิปแต่น้องปูจังหวะเนี่ย ใช่ว่าป้ารัดว่าทำวันละกี่คลิปแต่น้องปูก็ว่าวันละทำไปเลยวันละหลายหลายคลิป นางขี้เกียจทำ ใส่น้ำนิดนึง <laughs> ใส่น้ำนิดนึงป้ารัฐกำลังยิ้มอยู่ <laughs> ใส่น้ำนิดนึง <laughs> คำนี้ของนางนะคะว่าใส่นิดนึงใส่น้ำนิดนึงโอเคนะ
น้ำปลาน้ำมันอ๋อย
แล้วก็นางก็จะใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำปลา
ยอกลงไปค่ะ
นางว่าย่อลงไปค่ะ ย่อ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 ใส่แค่ไหม
เดี๋ยวตารู้หมา
นางกำลังวีนแล้วรู้มากก่อนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใส่น้ำปลานิดนึง ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้า น้ำมันหอยนะจ้า ใส่น้ำมันหอยลงไป <coughs> หอยนางรมน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำมันหอยใส่ลงไป ใส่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  ใส่ตามใจฉัน ใส่แบบไหน ใส่ทั้งขวดก็ได้แล้วแต่ใครจะกิน ป้ารัฐบอก แต่ของป้ารัฐก็ร้อย แล้วก็เอาแล้วก็ปัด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  ป้ารัฐเป็นคนปัด ตาภูเป็นคนกำกับเป็นคนพูดเอง เพราะพี่น้องเออมาตาครัวป้ารัฐนี้ กินเลยมาไก่ไก่ยิบข้าวมาไก่ยักษ์ก้าไก่เนื้อมากินเลย ต่อไปเราก็จะใส่ไข่ไข่นะครับ ไก่ไก่ตอกเลย จุก สองฟองหนึ่งฟองนิดนึง สองฟองนิดนึง <laughs> หนึ่งฟองนิดนึงสองฟองนิดนึง แล้วก็ปัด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 ให้เข้ากัน พารัตกำลังปัดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังได้กำลังจะสุกแล้ว ไม่ต้องชิมเลยอร่อย ขอบอกว่าอร่อย ข้าวสวยร้อนๆ พี่น้องเออข้าวร้อนข้าวร้อนๆได้แดงก็ อ๋อ นิดนึง <laughs> ติดกาดไม่ได้นิดนึง ใส่ลงไป นิดนึง <laughs> มันคือแป้งหวาน <laughs> โอ้พี่ได้พี่ได้ไปเยอะกันละ <laughs> พี่นี่พี่ก็มาอยู่ด้านหลังมาหลวงกิ๊ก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 
แล้ว
พี่รายคนข้างบ้าน
เสร็จแล้ว
นิดนึง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วกับนาปัดปักกูดก้องปลารัดนะครับนาครัวปลารัด ใครอยากกินก็มาเลยบ้านเกาะกันตำบลกงราอำเภอกงราจังหวัดปัตตานีพี่น้องเออ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมช่องตาปูชาแนลนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อต่อไปของช่องตาปูนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยจ้าพี่น้องจ้าอาซิดอาซิดอาซิด